สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมมาชมไฮไลท์กระดานที่ถูกคู่ต่อสู้กิน 5 เป็นได้ยังไงครับเป็นไปได้ยังไงมหาเก้าโดน คู่ต่อสู้กิน 5 แล้วก็แพ้อย่างราบคาบ เป็นเกมที่แพ้และเสียหน้ามากที่สุดครับ มาชมครับ ความจริงกระดานนี้ก็เป็นไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะ ออกตัวผิดพลาดตั้งแต่ต้นนะครับ ดูแต่ต้นนี้น่าจะผิดพลาด นะครับพอเหมือนจะเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้นะครับ เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้เข้ามาทะลุทะลวงได้ ถึง รัง ที่ป้องกันนะครับ หรือว่า พังปราการของเรานะครับมาดูตรงนี้ มหาเก้าก็สับสนวุ่นวาย นะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็เป็นคู่ต่อสู้ที่เคยห้ำหันกันมาตลอดละครับแต่ว่าคราวนี้ เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับอันนี้เป็นกระดานที่ เล่นจริงๆนะครับเล่นจริงๆเล่นอยู่ในเกมการแข่งขันเพื่อ เอาแพ้เอาชนะกันจริงๆนะครับ แต่ยอมรับว่ากระดานนี้เรา เพลี่ยงพล้ำเป็นอย่างมากนะครับนี่เริ่มแรกนะครับนี่คือเปิดโอกาสเนี่ยนี่โอกาสแรกที่คู่ต่อสู้ ทะลวงมาถึง ด้านหลังเราเลยนะครับ มาถึงหลังบ้านเราเลยนะครับเนี่ย นี่อาการนี้เริ่มแล้วนะครับความรู้สึกเล่นในขณะนั้นรู้สึกว่าตนเองเพลี่ยงพล้ำแล้วจะลองประคองตนเองว่าจะพอที่จะไปได้ขนาดไหนนะครับแต่ยังไม่ยอมแพ้นะครับ พอดูนะมาถึงขั้นนี้ เราก็เดาไม่ออกว่าคู่ต่อสู้เขาคิดแผนอย่างไร นะครับที่จะกินเราได้ถึง5ลูก กินได้ถึง5ลูก นะ5เม็ดเลยล่ะครับ ลองดูครับ ลองดูไปนิดหนึ่งนะครับ คงอยู่ในแผนเขาที่จะวางหมากในช่วงนี้คงอยู่ในแผนเขาที่จะวางหมากเขาไม่ยอมกินง่ายๆนะคู่ต่อสู้ไม่ยอมกินง่ายๆนะครับ เหมือนจะเลี้ยงเราเลี้ยงจังหวะให้เราเดินไป ที่จะต้องได้กินได้มากกว่านี้เพื่อได้โชว์ฟอร์ม นะครับ ผู้เล่นท่านนี้ชอบโชว์ฟอร์มนะครับ ถึงหลายๆครั้งที่แพ้เพราะโชว์ฟอร์มนะครับ นี่นะครับอาการ ลำพังเล่นให้ เรา หมดกระดาน ไม่ใช่ให้เราแพ้ก็คงจะ ทำได้นานแล้วหรอกแต่นี้ท่านยังเลี้ยงอยู่นะครับ ยังเลี้ยงให้เราเดินผลีผามหรือเดินให้ได้มากกว่านี้นะครับ หลายๆครั้งที่เคยเจอเช่นนี้นะครับ พยายามเลี้ยงไปเลี้ยงมาสุดท้ายโดนเรากินก็หลายครั้งนะครับ แต่ท่านผู้นี้ผมถือว่าท่านเก่ง นะถือว่าเก่ง ถึงจะยังไม่ถึงว่าขั้นว่าเป็นเซียน แต่ว่าหลายๆครั้งก็ รูปแบบการกิน ก็ไม่แพ้เซียนนะครับ รับดูเลยครับ เนี่ยการเดินของท่านเนี่ย นะครับมหาเก้าก็เดินไปอย่าง ในช่วงนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้แก้อะไรแล้วครับ แต่ว่าเดินไปให้ ตามสปิริตนะครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะเขาเดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้นั้น วางแผนกินห้าเราตอนไหนนะเราไม่ทราบนะครับ นี่ตอนนี้นะครับ ก็เข้าสู่แผนนะเข้าสู่แผน พอเราเดินตัวนี้ไปปั๊บ นะเข้าสู่แผนเลยนะครับ ยิงเดินตัวนี้ไปปั๊บนี่ตัวนี้ไปนะครับ แผน นะครับ ก็ยังรอจังหวะอยู่นะครับ รอจังหวะอยู่ ท่านยังไม่ทำนะถ้าทำก็อาจจะกินได้แล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่หมดทุกตัวนะครับ พอ ทีนี้ เราก็ขยับตัวนี้นะครับนี่เข้าแผนเลยนะครับ พอขยับตัวนี้ไปเนี่ย เข้าสู่แผนเลยนะครับ แผนเขาก็ให้กินตัวนี้ก่อนนะครับ กินตัวนี้ก่อนหมากนี้กินไปนะครับ แล้วก็ยังมีหมากตัวหนึ่งที่ให้เราต้องกินนะคือกดต้องกินนะครับ เมื่อเขา นะฮะเมื่อเขาให้กินเราต้องกินนะก็กินไปปั๊บ ปั๊บไปไงครับ เขาให้กินตัวนี้อีกนะครับ อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะครับ นี่พอเจอนี้โอ้โหโดนแล้วนี่ครับคือโดนแล้วครับ ตัดไปแล้วครับ มาแลกให้กินเราก็ต้องกินไปตามกติกาเรากินไปนะครับ พอกินไปปั๊บ คู่แข่งขันเราก็กิน1 2 3 4 5นะครับ หมดกระดานเลยนะครับ หมดกระดานเลย นะฮะดูซ้ำอีกทีนะครับ ซ้ำอีกทีนะครับเขาให้กินตัวนี้นะครับ ให้กินแล้วเราต้องกิน ปั๊บไปนะครับ ให้กินตัวนี้อีกนะครับ เราก็ต้องกิน ปั๊บไปอีกนะครับมาให้กินตัวนี้อีกครับ ต้องกินไปแล้วครับ กินไป นะครับ ตามกติกา นะจะว่าไม่กินให้เขาหักขาเนี่ยไม่ได้ไม่ถูกต้องนะครับ กิน 2 3 4 5นี่นะครับคือการกินที่พิสดารมากนะครับพิสดารมากเราคาดไม่ถึงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ